ต่ำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่สองครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ห้าหกเรื่องนะครับ เรื่องมีเรื่องไหนที่เน้นเป็นสำคัญไหม ถ้าไม่มีก็รบกวนคณะกรรมการไป
เป็นกรณีที่นายจ้างเนี่ยประสบปัญหาขาดทุนนะคะ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำทำให้ยอดขายลดลง
ในส่วนของสูตรนะคะเราเคยเราได้ส่งสูตรไปกับสูตรที่ในการคิดอัตราการเพิ่มนะคะในของจังหวัดเราเราได้ส่งไปทางท่านคณะกรรมการทุกท่าน อันนั้นที่ ใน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 ส่วนของเอกข้อที่เอกสารที่สามเพื่อพิจารณานะคะมันจะมีในของ ปี สี่สี่หกเจ็ดนะคะที่ผ่านมาก็คือเราอะค่ะ ทีนี้ในส่วนของประเด็นในเรื่องของการเสนอว่าจริงๆรัฐบาลมีนโยบายจะให้ขึ้นปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศนะคะ นี้ก็มีนโยบายว่าให้มีการสอบถามเราแสดงไอเดียความคิดเห็นได้เลยว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่ามันโอเคไหมมันสอดรับกับจังหวัดเราไหมสามร้อยสิบเจ็ด บาทถ้าเกิดสมมติว่าขึ้นในอัตราวันที่หนึ่งมกราคมหกแปดก็เป็น สามร้อยสี่สิบเก้าบาทจุดหนึ่งเจ็ด ค่ะ นโยบายรัฐบาลว่ามานะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งคือไม่ปรับนะคะก็ซึ่งในในประเด็นแรกขออนุญาตสอบถามในส่วนของ
อย่างน้อย สองถึงสาม ปี เพื่อให้เราเนี่ยสามารถพาเศรษฐกิจพาธุรกิจเราไปให้ผ่านพ้นในช่วงช่วงการฟื้นตัวเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยเราค่อนข้างจะตามหลังประเทศใกล้เคียงค่อนข้างจะมาก แล้วก็ปัจจัยในเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมีผลมากๆค่ะ
ขออนุญาตฟังในส่วนของทางด้านฝ่ายลูกจ้างบ้างนะคะ